บายดีบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมื้อแลงตับตับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้ สิมา ลองแหล่เบิ่งบ่เคยแหล่แต่ว่าอยากแหล่คือพระเบิ่ง <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเด้อครับเลยสิขอลองเบิ่งถือว่าเป็นการลองเบิ่งบ่ลองบ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดนะครับ มานี้ อุกอังเอา อุกอังในใจ โยมเอ้ย คิดนำคนไทยอยู่ใส่กะลำบากยากน้ำปากและท้อง ห้องกินอยู่วอนวอนอยู่วอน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  เอาคันว่ากินอิ่มท้อง ทางท้องห้องบ่เศร้า อุกอันหนึ่งบ่อยากเว้าอุกอังน้ำมันแพงอุกที่สอง กฎหมายแห้งห้ามนั่งกระบะท้าย มาเงือดหลายปัญญาหน่อยเฮ็ดหยังบ่เป็นท่าออกกฎหมายมาอย่าให้คนต่อต้านมันสิห่าง ว่าบันปาย นั่งกระบะตอนท้ายมันบ่แม่นปัญหาโยมเอ้ย นั่งกระบะตอนท้ายมันบ่แม่นปัญหาโยมเอ้ย โอ้ยยังกระบะตอนท้ายมันบ่แม่นปัญหาอุบัติเหตุนำมาขึ้นอยู่กับโซเฟอร์นาง เมาสุรายาบ้าโอ้ยคันว่าคาดเข็มขัดหรือบ่ขาดโซเฟอร์เมายาฟิน เมาสุรายาบ้าพาแหกโค้งตายทิ่มก็บ่เหลือ มอเตอร์ไซค์ขี่แล้วบ่สวมหมวกกันน็อกเขาจะจับมาล็อกปรับเอา 2,000 บาท ยามเจ้าไปตลาดอย่าลืมพากันใส่หลวงพ่อขอบอกไว้จำไว้เจ้าอย่าลืม แม่นสิให้สะอื้นขอก่อนบ่มีหวัง หลวงพ่อหมดหนทางซอยยังบ่มีใด ว่าแล้วเอาตนเข้าอารามวัดป่า ภาวนาทุกมือว่า พุทโธ ว่าพุทโธ ว่าพุทโธ ตัวใครตัวมันตัวอาตมา ไม่ยุ่งเกี่ยวทางโลกนะโยม ตัวใครตัวมัน ถ้าบอกแล้วบ่ฟังก็ตัวใครตัวมัน จำไว้แม่นอย่าลืมเด้อ โอ้ย เอา ล่องแหล่บ่มีครูบาอาจารย์ครับเดาด้นเดาซุ่มซี่ซุ่มเก้าไป <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับบายดีบายดีอยู่ดีมีแห้งยังหัวแรงตับตับสวัสดีครับ